อ่าวันนี้มาร่วมเปิดโชว์ค่ะ
สามสองหนึ่งค่ะร่วมงาน Chopard ค่ะพี่แอฟ
ใช่ค่ะ วันนี้ก็ถือเป็นโอกาสดีมาก ๆ เลยค่ะ ที่แอฟได้มีโอกาสมาร่วมงานนะคะ Chopard Boutique ในคอนเซปต์ใหม่ล่าสุดค่ะเขาก็มีการเอ่อปรับนะคะ
อืม
แล้วก็ขยายบูติกค่ะที่ที่นี่ค่ะที่พารากอน
เออ นี่เลยที่อยู่ที่คอกับตุ้มหูเลย
เป็น ที่คอเป็นยังไงคะ
ใช่ค่ะ โอ้ยผมว่าชอบทุกชิ้นเลยค่ะนี่นาฬิกา
อุ้ยสูง
อ่าช็อปยังคะ
เรียกว่าสวยแพง
รูดกลับหรือยังคะพี่แอฟ
ค่ะ
รูดกลับหรือยังคะ
อยากอยู่ค่ะ
<laughs>
ถูกใจชุดไหนไหมคะ
วันนี้เรียกว่าสวยสวยแพง
อันนี้เขามีชิ้นเดียวในโลกค่ะ
โอ
อ๋อ
คิดหนักนิดนึง
้ อ่า
เออเออ
เดินเกรงๆหน่อยไหมคะเมื่อกี้
ไม่เกรงเลยค่ะ รู้สึกเป็นธรรมชาติมากค่ะ
เออ
รู้สึกว่าเข้ากับเรา
ลักษณะมันเข้ากับพี่แอฟเหมือนกันนะคะ
แน่นอนค่ะ
ทางแบรนด์นั่งให้พี่แอฟใส่อีก
ให้ใส่หรือให้ไปเลยค่ะ
ให้ไปเลยดีกว่า
อยากได้อย่างไหนคะพี่แอฟ
แบบไหนก็ได้ค่ะ
<laughs> เออ
ปกติชอบ
ยินดีแบบไหนก็ยินดีค่ะ
ชอบของ Chopard ยังไงบ้างคะพี่แอฟ
ชอบเพราะว่าเป็นแบรนด์เอ่อทุกคนจะรู้จักในนามเป็น Luxury Brand นะคะ ที่เก่าแก่ยาวนานร้อยกว่าปีรู้สึกจะร้อยหกสิบปีนะคะจากค่ะก็เป็นแบรนด์ที่เรารู้จักมาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ
อืม
แล้วก็
อืม
อาที่แน่ๆอันนี้อาจจะเกินเอื้อมไปนิดนึง
ค่ะ
อ่าสำหรับแบรนด์แต่ว่านาฬิกาเนี่ยเป็น
อืม
เขาเรียกว่าอะไรอะคะเป็นอะอย่างรุ่นเนี้ยค่ะ เป็นรุ่นที่เป็นเป็นเอกลักษณ์ของ Chopard เลย
อืม
อันนี้ทุกคน
สามสิบเอ็ด
อืม
มีโอกาสต้องมีค่ะ
ล้านเลยเหรอ ที่มือสามสิบเอ็ดล้านเลยเหรอ
ราคาต้องถามทางแบรนด์
<laughs> เออพี่แอฟแล้วมันก็คือสามารถช้อปปิ้งได้ง่ายขึ้นด้วยมาอยู่ที่นี่เนาะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เขามีการปรับปรับรูปแบบของในบูติกนะคะ ก็จะมีห้องที่แบบเข้าไปเป็นส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย
เอออ่ะเชิญชวนนิดนึงค่ะพี่แอฟค่ะสำหรับใครที่ชอบสะสม
ค่ะสำหรับใครนะคะที่เป็นแฟนของ Chopard นะคะ ก็อยากให้แวะมาดูกันค่ะที่นี่นะคะ ที่สยามพารากอนค่ะ
อืม
เรียนขออนุญาตถามสภาพจิตใจตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะดีขึ้นบ้างไหม
ก็ก็ดีค่ะ แต่เอาตรงๆก็
ก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็เป็นวันๆคือมันก็บอกไม่ถูกเหมือนกันมันแบบมันอาจจะแบบเป็นครั้งแรกมันก็ตอนแรกเหมือนจะโอเค
อืม ค่ะ
ก็ขึ้นขึ้นลงลง
มันก็แล้วแต่บางทีมันก็มี moment ฉุดกลับมา
คิดถึงคิดถึงอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะใช่
เออในงานนี่คือวันนั้นหลายหลายคนสงสารพี่แอฟมากแบบดูพี่แอฟเหนื่อยเหมือนกันใช่ไหมคะเพราะว่าเพื่อนๆ
วันไหนอะคะเหนื่อย
ทุกวันเลย <laughs> เพราะว่าแขกก็มาเยอะแล้วก็ต้องดูแลงานเองอะไรเองด้วย
คือพอมันเป็นเรื่องแบบเขาเรียกอะไรคะกะทันหันนะคะมันก็ก็อาจจะมีอะไรขาดตกบกพร่องอันนี้แอฟก็จะจะพูดกับแขกเสมอว่าขออภัยด้วยค่ะโดยเฉพาะยิ่งวันแรกๆ
อืม อืม อืมอืม
แล้วก็เป็นวันที่แบบฝนตกรถติดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ช่วงวันแรกๆก็คำนวณนู่นนี่นั่นก็ผิดพลาดไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ไม่ได้คิดว่าว่าจะมีเพื่อนผู้ใหญ่หมายถึงมีทั้งผู้ใหญ่ทั้งเพื่อนทั้งพี่น้องอะไรมา
ค่ะ อืม อืมอืม ค่ะ
มามาร่วมกันส่งคุณพ่ออะค่ะ
อืม
แต่คนก็ชื่นชม
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คาดว่าจะเยอะขนาดนี้
ชื่นชมว่าแบบ ทำหน้าที่
จัดรายการต่อ
อืม
ก็ไม่รู้จะลาต่อยังไงอะค่ะก็ก็รู้สึกว่าเออก็ก็เสร็จงานแล้วก็ควรจะกลับไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม
แล้วก็ก็คิดว่ามัน ก็เป็นเรื่องที่อาจจะช่วยเราไปด้วยในตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
งานจริงๆก็คือได้รับกำลังใจจากคนเยอะมากแต่หนึ่งในนั้นก็ต้องขออนุญาตถามเนาะกับนนกุลเองหลายคนจะรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่อยู่ตั้งแต่ต้นจนจบเคียงข้างตลอด
เคียงข้างต้นจนจบ
อืม
เป็นอีกหนึ่งกำลังใจเป็นมิตรภาพที่ดีเลยอย่างเงี้ย
ถ้าพูดถึงกำลังใจนะคะ ขออนุญาตก่อนไปถึง
เรื่องนั้น
อืมๆ
รุ่นเล็กนะ
อ่ะ
ค่ะ รุ่นใหญ่ก่อน
คือสำหรับแอฟรู้สึกแบบซาบซึ้งแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติทั้งกับแอฟเองแล้วก็กับทั้งครอบครัว
อืม
เมื่อมีผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านที่เรารักแล้วก็เคารพแล้วก็คือจริง ๆ ท่านไม่จำเป็นต้องมาก็ได้ ท่านมาท่านก็ลำบากอย่าง
อืม
อย่างท่านนุ้ยนะคะอย่างเอ
อืม พี่อ๊อ่ฟใช่ไหมคะ?
อ พี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์อย่างนี้นะคะ
อืม
หรือแม้กระทั่งคุณปู่ไพวงศ์
อ่า
อืม
คุณพ่ออุ่นสงกรานต์เนี่ย ก็ไม่จำเป็นต้องมาหลายวันก็ได้ แต่ท่านก็มาอาจิ๋มมยุรฉัตรเนี่ยค่ะซึ่งอาจิ๋มปัจจุบันก็ก็ไม่ได้ออกไปเที่ยวไหนบ่อยๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม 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 เออ
แต่อาจิ๋มก็ก็มาให้กำลังใจมาทั้งวันสวดทั้งวันฌาปนกิจเลยก็ขอขอบคุณจริงๆค่ะ
อืม
ก็
จะเข้า
เหมือนกันซาบซึ้งใจ
อืม
คราวนี้ต้องขออนุญาตถามตรงๆกันแหละคนก็เลยยิ่งจับตาว่าเอ๊ะพอการมาให้กำลังใจขนาดนี้ก็เอ๊ะ
เหมือนเหมือนยิ่งย้ำความสัมพันธ์อะไรเงี้ย
คนนี้หรือเปล่าที่จะเป็นคนที่แบบ
ตัวจริงอะไรเงี้ย
ตัวจริงของเราก็เลยแบบอยู่ช่วยเราตลอดอย่างนี้
ยังไงนะอาจารย์ตอบมายังไงนะ
เพราะว่าเออเป็นเป็นเป็นคนนี้ใช่ไหมที่เป็นคนที่เราเป็น number one ของเราที่คุยอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
Number one
ก็เอาเป็นว่าเป็นคนที่เอ่อให้กำลังใจแอฟแล้วก็ support แอฟตอนนี้ค่ะ
ที่หนึ่งไหมคะวันนี้
ค่ะ แล้วก็เขาก็ คือแอฟก็รู้แหละว่าบางทีเขาก็อาจจะไม่รู้ว่าจะช่วยอะไรที่เป็นรูปธรรม เพราะว่าเขาก็เป็นคริสต์แล้วก็และแอฟก็ไม่ไม่กล้าจะกวนรบกวนเขาขนาดนั้น
อืม
แต่ว่าเขาก็อย่างน้อยเขาก็อยู่ใกล้ๆคอย support ว่าถ้าเกิดเราไม่ไหวอะไรตรงไหน
แต่ตอนนี้เขายังส่งกำลังใจให้พี่แอฟอยู่ไหม
อืม
แต่เห็นมีข่าวถึงขั้นว่าเขายอมเททิ้งครอบครัวเพื่ออยู่กับพี่แอฟด้วย
ใช่เพิ่ม
คือหลาย ๆ อย่างก็เพิ่งมาเห็นหลังจบงานเนี่ยค่ะ
อืม
หรือ หรือที่แบบเออเห็นเขาอยู่ใกล้ ๆ หรืออะไรเอาจริง ๆ ค่ะ ตอนที่อยู่ที่งาน ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยค่ะ
อืม
เราเราไม่รู้หรอกค่ะว่าใคร
อืม
อะไรยังไง
ใครอยู่ใกล้ ๆ เราบ้าง หรือใครมองอยู่หรืออะไรมันทุกอย่างมันไปเร็วมากเลยค่ะ
อืม
ในในแต่ละวันที่ที่จัดงานสวดอะนะคะ
อืม ค่ะ
พี่แอฟได้ทราบไหมคะว่าจริงๆเขามี plan ที่จะไปเที่ยวแต่ว่าเออเขาไม่ยอมไปเพื่อที่จะมาอยู่กับเรา
ทราบค่ะทราบ
เป็นไงคะความรู้สึกมันซึ้งซาบซึ้ง
ประทับใจ อ่ามันตื้นตันประทับใจกับสิ่งนี้ยังไงบ้างคะ
ตื้นตันปลื้มใจยังไงไหม
จริงๆก็ซาบซึ้งกับทุกคนที่ที่สละเวลานะตรงนั้นน่ะแอฟรู้ว่ามันไม่ง่ายเลยแล้วทุกวันช่วงนั้นก็แบบเป็นไรไม่รู้ฝนตกรถติดหนักเพราะว่าฝนตกหนักอะไร
เออๆ
อ่า
อย่างเงี้ยค่ะ แล้ว
อืม
มันก็เป็นมันไม่ได้กำหน มาก่อนก็เป็นเรื่องกระทันหัน
ค่ะ
ก็รู้ว่าทุกคนก็คงจะต้องจัดเวลาอะไรแบบเนี้ย
อืม
อืม
รวมถึงพี่ๆนักข่าวเองที่แบบไปอยู่กันร้อน
คือ
เรียง
ชื้นฝนตกเปียกกันแบบจนดึกอะไรเงี้ยเนี่ย
อืม อืม
ค่ะ
เออ
แต่หลาย
แอฟ แอฟคือ
หลายหลายคนก็ชื่นชม moment
จริงมันแบบแอฟรู้มันลำบากอยู่ตรงนั้นน่ะแล้วมันก็อยู่ที่วัดน่ะ
เออ
อืม
หลายคนก็ชื่นชม moment ที่มันจะมีแบบคุณสงกรานต์น้องปีแล้วก็น้องนนท์เล่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นยังไงบ้าง
น่ารักด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็ไม่รู้ว่าเขาไปทำอะไรกันตอนไหนก็มาอยู่ที่หลังเหมือนกัน
ได้เห็นคลิปหรือยังคะแบบเออ
เห็นแล้วค่ะ
เออ
เออเออเป็นไงคะแบบในสายตาเราได้เห็น
เห็นแล้ว
moment แบบอย่างเงี้ย
แอฟรู้สึกตัวเองโชคดีค่ะในไม่ไม่ใช่เฉพาะ moment นี้นะคะในหลายๆ moment ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่เคยอยู่ในชีวิตแอฟทั้งอดีตปัจจุบันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็ยังมีความรักและความหวังดีและความ
อืม
ความห่วงใยให้กับแอฟและครอบครัว
อืม
อืมอย่างตอนนี้คนก็ยังไม่รู้หรอกว่าเอ๊ะน้องนนท์จะใช่คู่คู่
เรา
จะใช่ไหม
จริงหรือไม่แต่แต่คนเชียร์เยอะมากแล้วยิ่งเห็นจากการที่เขาแบบเป็น support ให้เราดีแอปพอจะเอาตรงๆพอจะมีลุ้น เป็นคนนี้ไหมคะอะไรอย่างนี้
อัปเดต
ตอนนี้ยังไม่ได้มีเวลาคิดอะไรแบบนั้นนะคะแต่ก็รู้สึกอย่างที่บอกขอบคุณค่ะ
อืมแล้วล่าสุดแอปพอจะเห็นไหมที่มันมีล่าสุดออกมาเลยว่า
แต่ได้คุยกันไหมคะ
วงใน
ล่าสุดหลายล่าสุด
เนี่ยเนี่ยวงวงวง แอปอันนี้จริงๆอันนี้ล่าสุดของล่าสุดเลย
ล่าสุดล่าสุด
วงในเขาลืมไปแล้วว่าคู่เราเนี่ยคบกันจริงๆเพราะเห็นไปทานข้าวที่ทองหล่อด้วยกัน แล้วก็มี moment แบบน่ารักระหว่างแอฟกับ น้องนนท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตามที่เห็นเลยค่ะทั้งที่งานศพหรือว่าใครจะเจอที่ไหนเพราะว่าแอฟก็เคยเกริ่นไปแล้วว่าก็ ทานข้าวอะไรก็ไม่ไม่เราไม่ได้ก็ไม่ได้ปิดบังอะไรค่ะเพราะรู้สึกว่าก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่
อ่า อ่า จะต้องมาปิดบังแต่ถ้าฟันธงสถานะกับน้องณตอนนี้ล่ะคะเพราะคนก็แบบ
ใช่
ก็เชียร์
รอรอเหลือเกินคำนี้จากปากของแอฟทักษอรสักทีนึงอะไร
ก็รอก็ลุ้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนหลายคนก็มองว่างานในภายในงานศพอะค่ะอันเนี้ยมันคือความชัดเจน
อ่า
มากๆอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่ได้มีเวลาคิดและสรุปอะไรกันขนาดนั้นนะคะเพราะว่า ตอนนี้เอาแค่ให้แอฟมีอารมณ์กลับไปทำงาน
อ่า
อืม
อ่า
มันก็อย่างที่บอกมันบอกไม่ค่อยถูกคือเดิมเรา
เอา moment ช่วยให้กำลังใจ
นึกนึกว่าหลายคนจะนึกว่าคุณแม่พี่หมีมาพูดแทนให้คุณแม่
อา
แอฟเสียแล้ว
<laughs> ให้คำตอบแทนแอฟอะไรอย่างนี้
คุณแม่คุณแม่พี่หมีพี่หมีถ่ายรูปถ่ายรูปรวบเลยค่ะทุกคนเลย
เออ อาจจะแขกเยอะเนาะ แล้วรวม ๆ เฟรมกันหน่อย
ยังไม่มีรูปคู่แอฟเลยนะ
ไม่ พี่แอฟ
อันนี้ก็เพิ่งนึกได้เหมือนกัน
พี่แอฟอาจจะยุ่งหรือเปล่า ต้องดูแลแขก อะไรงี้ไง
เอออันนี้เพิ่งนึกได้ว่า
เออ
อ่า
ไม่ได้มี
<laughs>
ต้องเคลียร์แล้วต้องเคลียร์แล้วต้องเคลียร์แล้ว
ถ่ายรูปคู่กับลูกสาวไม่มีแต่ว่ามีมีเป็นครอบครัว
อ่า
อาถ่ายรวม โอเค เป็นกำลังใจให้นะคะพี่แอฟขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
สอง หนึ่ง สอง
ใช่